สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน นี่ก็อยู่ในช่องเอ่อซีรีส์เกษตรนะครับ ก็เป็นช่องที่ผมเปิดใหม่จะอัปเดตเกี่ยวกับการทำเกษตรของผมเนาะในแนวทางของผมนะครับ ที่ได้ศึกษามาจากทางช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรืออินเทอร์เน็ตหลายๆช่องทางจากในเว็บเพจในอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยมีความคิดที่อยากจะปลูกทุเรียนมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้หาข้อมูลมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูทุเรียนที่ผมปลูกนะครับ อันนี้ต้องถือว่าเป็นต้นครูนะสองต้นนะเนี่ยมาจะดูต้นแรกกันก่อนนะครับ นี่ก็คือทุเรียนหมอนทองนะครับ ต้นแรกที่ผมลงลงได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ก็จะมอมๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกค่อนข้างที่จะหนักนะครับทำให้ตัวใบเนี่ยมีลักษณะแบบเปื้อนขี้ดินขี้ทรายนะครับ ที่มันกระเด็นมาตามฝนเนาะโอเค ตอนนี้ก็คือต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์หมอนทอง หมอนทองแทบจะทั้งหมดเลย จะมีแค่หนามดำต้นหนึ่งนะครับ นี่อันนี้อันนี้คือหนามดำนะครับ ต้นพันธุ์หนามดำต้นพวกนี้เป็นต้นทุเรียนอายุประมาณ สามสี่ เดือนเนาะผมได้มาในราคา สี่สิบ บาทต่อต้นอ่ะมันต้นเล็ก อันนี้ก็คือเอาจะมาลองดูนะครับ นี่ก็เอามา ยี่สิบ กว่าต้นเนาะก็ว่าจะเตรียมลงนะครับกำลังเตรียมที่เตรียมอะไรโอเค ต้นนี้ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่ามันจะงามเป็นพิเศษนะครับ ต้นนี้ก็คือมูซันคิงเนาะก็คือหลังจากที่ผมลงไอ้เจ้าต้นแรกนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็มีบางข้อมูลที่ผมตกหล่นนะครับ ในตอนที่ช่วงที่แบบศึกษาเนาะทำให้ต้นเนี้ยจะมีการแบบทำอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับ ก่อนที่จะลงอ่ะก็คือผมจะมีการรองฮิวมิกนะครับ ตัวเนี้ยฮิวมิกจะทำให้ดินร่วนนะครับ แล้วก็จะทำให้ตัวดินเนี่ยฮิวมิกในดินเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไร มันจะตรึงตรึงพวกแร่ธาตุต่างๆนะครับแล้วก็ผมมีการกระจายกระจายรากให้มันแผ่ๆออกมานะครับ ตอนที่ว่ามันอยู่ในถุงอะเนาะเออมันก็เลย นี่นะครับ งามอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้คือต้นสภาพแข็งแรงนะครับ ทุกคน เห็นไหมขนาดพอตกยามเย็นแล้วอะใบมันแทบจะไม่ตกเลยอะถ้าเทียบกับต้นเล็กๆต้นอื่นนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ ราคามันต่างกันต้นนี้ผมได้มาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อืม ส่วนไอ้ต้นเล็กๆก็ผมบอกไปแล้วเนาะสี่สิบบาท <laughs> โดยประมาณ แล้วก็ไอ้ต้นเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเอออันนี้ก็หมอนทองนะครับ ก็มารอลุ้นกันว่า มันจะ เอ่อ รากมันจะเดินแล้วก็แตกยอดได้เมื่อไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ก็คือทำเท่าที่ทำได้ไปแล้วนะ ก็ บำรุงทางใบอะไรพวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปดู ที่ที่ผมเตรียมที่จะปลูกทุเรียนเนาะ แต่ก็คงจะ ไม่ได้ ไม่ได้ปลูกในเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องรอให้ดินให้อะไรมันเซ็ตตัวก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาทุกคนเดินไปดูแล้วกันเนาะ คลิป คลิปแรกมันก็อาจจะติดๆขัดๆหน่อยนะครับ เพราะว่า <laughs> ครั้งแรกอะเนาะ อัดทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ไงๆก็ฝากพวก พี่ๆเพื่อนๆเกษตรกรต่างๆ เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ให้คำแนะนำ แล้วก็ติดตามกด Subscribe ช่องกดไลค์คลิปให้ด้วยนะ โอเค แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ยที่ที่ผมทำอยู่ตอนนี้คือมันยังไถไม่เสร็จนะทุกคน จะเห็นไหม ผมจะทำการชักร่องนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าเนาะ พาเดินไปดู นี่นะครับ ก็เนื้อที่ประมาณเกือบสองไร่เนาะ ก็จะชักร่องตรงนี้หนึ่งร่องนะครับ แล้วก็มีตรงโซนที่ไม้ปักเนี่ย มาจนถึง มาจนถึงตรงเนี้ย อีกร่องน้ำอีกหนึ่งร่อง แล้วก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นกันหรือเปล่านะ ก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งร่องนะครับ ทั้งหมดมันสี่ร่องนะครับ แล้วก็จะมี มุมต้นมะนาวที่ปลูกเอาไว้ตรงนี้ อีก หนึ่งร่องนะครับ อืม เนี่ยที่สวยไหม <laughs> คือ ที่ตรงเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าเดิมทีอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรมา สามสี่ ปี อาจจะมากกว่านั้นนะครับ ก็คือไม่เคยใช้สารเคมี ไม่เคยปลูก ไม่เคยอะไรเลย คือปล่อยให้หญ้ามันขึ้นเนี่ย อย่างที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นพวกหญ้าที่เราให้วัวกินนะครับ เขาเรียก หญ้าอะไรอ่ะ อาราฟัสหรือเนเปียเนี่ยนะ นี่ผมมีตัวอย่างให้ดู เนี่ยมันก็จะเป็นหญ้าประเภทเนี้ยขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะแต่ก่อนอะที่บ้าน ที่บ้านเขาจะเลี้ยงวัวนะครับ พอหลังจากไม่ได้เลี้ยงวัวนมแล้วอะหญ้ามันก็จะเหลือเยอะ แล้วเราไม่ได้ทำอะไรกับที่ตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ มีงบมีอะไรก็อยากจะทำให้มันเป็น กิจจิตเขาเรียกกิจจลักษณะเหรอ <laughs> ก็ตั้งใจว่าจะทำเป็นสวน แบบผสมนะครับ ก็ส่วนโซนตรงนี้ก็จะเป็นแบบสวน ทุเรียนล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะมีมะพร้าวน้ำหอมกับกล้วยแซมนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีผลผลิตก่อนที่ทุเรียนมันจะออกดอกออกผล แต่ก็ ไม่ชัวร์ว่าผมจะปลูกทุเรียนรอดหรือเปล่า แต่ก็ พยายามนะครับ มา เรียนรู้ <laughs> เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ แต่ผมเชื่อมั่นว่าตัวเองน่าจะปลูกขึ้นแหละ นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆในเพจที่แนะนำมาก็ให้ข้อมูลสำคัญสำคัญไว้เยอะมากนะครับ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปแรกเนาะ ผมก็จะเดินคุยกับทุกคนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดูบรรยากาศภายในบ้านนะครับ จะสังเกตว่าที่บ้านเนี่ย แต่ก่อนนะต้นมะม่วงจะเยอะมาก ต้นมะม่วงมะพร้าวเนี่ย เยอะ เยอะแบบเยอะสุดๆเลย นี่ครับ ก็มะพร้าวมะม่วงนะ นู่นก็มะม่วง นะครับ ลักษณะดินที่บ้านผมมันจะเป็นดินดินเหนียวปนทรายอะทุกคน ซึ่งมันก็ไม่ได้อุ้มน้ำอะไรขนาดนั้นนะ แต่เดี๋ยวยังไงถ้าทำที่เสร็จอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ ทุกท่านทราบแล้วกันเนาะว่า ผมจะทำอะไรยังไงเกี่ยวกับที่ที่เตรียมไว้ตรงนู้นนะ อันนี้พามาดูต้นเงาะนะครับ เงาะนาสาร ได้พันธุ์มาจากคนปากท่อเนาะ พอดีไปเอาทุเรียนมาจากปากท่อนั่นแหละ แล้วก็เขาก็แนะนำว่าให้ลองเอาเงาะมาปลูกนี่ผม ให้ดู นะครับ ตอนที่ได้เงาะมาต้นประมาณนี้เองนะครับ เนี่ยดูตอนนี้ดิ มันปลูกง่ายมากเลยถ้าเทียบกับทุเรียนนะครับ เงาะเนี่ย ดูดิ <laughs> อันนี้คือผมไม่ได้รดน้ำหลายวันนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ต่ำเนี่ย ข้างๆนี้มันก็จะมีน้ำขังนะครับ ตอนแรกตั้งใจจะปลูกตรงเนี้ย จะปลูกทุเรียน หนามดำ แต่ดูจาก เขาเรียกดูจากพื้นที่แล้วมันไม่น่าเหมาะครับ ไม่งั้นมันต้องถมดินช่วยอะ ถ้าเราจะปลูกอะเนาะ ส่วนนี้ก็ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักใบชะมวงหรือเปล่านะ เออเขาจะมาแกงกับหมูสามชั้นนะครับ ตัวใบมันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆอ่ะ ผมไม่รู้ว่าคนภาคไหนเขากินกันอ่ะ แต่ผมเคยมีโอกาสได้กินครั้งหนึ่งคือแม่ทำให้กินนะครับ มันก็ มันคล้ายๆกับแกงเทโพแต่มันจะออกไปในทางเปรี้ยวๆหอมๆ แต่บอกไม่ถูกเหมือนกัน ไม่ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีเอ่อเขาเรียกอะไรเมนูเด็ดเกี่ยวกับใบชะมวงนี่ก็แนะนำมาทางคอมเมนต์ได้นะทุกคน โอเค มะม่วงมะพร้าว นะครับ นี่ก็กล้วย ข้างในนี้ก็จะเป็นกล้วย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะเพื่อนๆวันนี้ นี่เจ้าตัวเล็ก <laughs> ไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเหมือนแบบคลิปเกริ่นเปิดตัวแนะนำตัวนะครับ สำหรับใครที่เอ่อเข้ามาดูก็ อย่าข้ามผ่านนะครับ อยากให้ กด subscribe กดติดตามช่องเอาไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมี อัปเดตเนี่ยเกี่ยวกับการทำเกษตรเนี่ยเรื่อยๆเลย ผมต้องบอกก่อนว่าผม เอ่อไม่ได้ไม่ได้เก่งนะครับ เกี่ยวกับเกษตร แต่ว่า ผมก็พอที่จะมีความรู้ เขาเรียกอะไรอะ ตอนนี้คือผมมีความรู้ใน ในเชิงวิชาการนะครับ ยังไม่ได้ลงมือทำแบบจริงๆจังๆก็คือจะมีแบบปลูกนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยทดลองนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าที่ไร่ตรงนู้นทำเสร็จเนี่ยผมก็จะ ทำแบบจริงจังเลยจะอัปเดตช่องว่า ผมทำในลักษณะนี้นะครับเอ่อแล้วผลประกอบการที่มันได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเผื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะเริ่มทำเกษตรนะครับจะได้ดูผมเป็นแนวทางก็ได้เพราะว่าผมเองก็เริ่มจาก จากศึกษาตามเพจตามอะไรอย่างที่ผมเกริ่นนำไปตั้งแต่ตอนแรกอะเนาะ ว่าอะไรที่ไม่รู้เราก็ ถามคนในเพจถามอะไรเดี๋ยวนี้มันสื่อสารกันง่ายครับ ระดับเอ่อเขาเรียกอะไรอะ ระดับปรมาจารย์เก่งๆที่ปลูกทุเรียนปลูก พืชพันธุ์ผลไม้เดี๋ยวนี้คือมันมีให้เราได้ศึกษาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือเพจ Facebook อะไรพวกนี้เนาะ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมา ถ่ายอะไรอัปเดตอะไรก็รอติดตามชมกันเนาะบ๊ายบายขอบคุณครับ